เอาละนะครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่เกม Azur Lane นะครับ หลังจากที่ผมไม่ได้มาอัดคลิปอะไรไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอกปีใหม่ <laughs> แล้วมันก็ช้าพอกลับมาอีกทีนึงก็ไม่รู้จะไม่ไม่อยากไม่ค่อยอยากจะทำคลิป <laughs> เลยมาทำวันนี้ดีกว่า <laughs> โอเคนะครับก็แน่นอนว่ามันเปิดตั้งแต่อะไรนะของตัวเนี้ยมันเปิดเอ่อไม่ใช่ไม่ใช่ผมหมายถึงหน้าตู้กิจกรรมนี้นะมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าแล้ว <laughs> แต่เพิ่งมาทำอีกทีวันที่สี่ใช้เวลานานมาก <laughs> แต่วันนี้นะครับแน่นอนนะครับเราจะมาสุ่มกันนะครับแล้วก็อธิบายว่ามีอะไรเข้ามาด้วยแน่นอนนะครับว่ากิจกรรมนี้เรือ UR ของเยอรมันเข้ามาแล้ว <laughs> ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่จริงๆแบบเบิ่มๆคือลือเนี่ยเอาไม่ใช่โอเคเราก็จะมาพูดกันก่อนว่ากิจกรรมมันมีอะไรบ้างนะ ก็ skin แน่นอน skin ต้องมา skin ต้องมาอีกแล้วแหละ นี่นี่นี่เดี๋ยวผมพาไปดูประมาณนี้นะครับ ก็มีไลท์ทูดีแล้วก็เอ่มบางทีก็รู้สึกว่า skin มันดูกำๆหน่อย <coughs> โอเคช่างมันเถอะ นี่พวกคุณสังเกตตรงนี้ไม่ไม่ไม่ผมหมายถึงสังเกตตัวละครคุณดูท่านั้น คุณดูท่าโอเคช่างมันเถอะ <laughs> โอเคอย่าไปอืม make sense กันเอออย่า โอเคเราค่อยๆเข้าเรื่องนะครับนี่ครับ skin นี่เราพามาดู skin เหรอเนี่ย เดี๋ยวเราต้องไปอธิบายเรื่องอื่นไม่ใช่เหรอ โอเคโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเมื่อกี้ก็ดูถึง skin แล้วนะก็แน่นอนว่ามีไลท์ทูดีนะครับใครที่อยากสนใจก็สามารถซื้อได้นะครับ ก่อนที่จะไปก่อน <laughs> โอเค แล้วก็แน่นอนว่ามีด่านด้วยด่านอีเวนต์เดี๋ยวผมพาไปดูทีหลัง อันนี้นะครับก็จะเป็นให้รับเรือเอ่อ ให้เราเก็บแต้มนะเออเก็บแต้ม เก็บแต้มเออใช่ถูกต้องจะพูดแหละไม่ได้อัดคลิปนานไม่รู้จะพูดไงดี อ่ะเรามาพูดถึงหน้าตู้กันเลยดีกว่าก็จะมีอูริตฟอนฮัตเทน ฟินส์อาดัมเบิร์สมอเดอร์บวกผมอ่านผิด <laughs> ขอโทษ แล้วก็ เอลเอลเบ เอลเบคือตัวด้านซ้ายนะส่วนอะไรนะ ส่วนตัว มอสเดอร์บวกคืออันที่สอง <laughs> มันอ่านยากอ่ะ แล้วก็อูริตฟอนฮัตเทนคือตัวที่สามนะครับส่วนฟิน ฟิน อาดัมเบิร์สคือตัวที่สี่ <coughs> วันนี้จะนึกนึกถึงว่าฟิงออริเกน <laughs> โอเคก็ กิจกรรมนี้นะครับก็มีเรือเข้ามาอยู่ห้าลำเลยนะครับห้าลำโดยทุกคุณฟังไม่ผิดแล้วห้าลำเท่านั้นพวกคุณฟังถูกโอเคห้าลำนั่นแหละถูกแล้ว ก็อีกลำหนึ่งแน่นอนว่าสิ่งที่ผมเปิดไปตรงนี้ก็คือ ยู หนึ่งสองศูนย์หก ลำนี้นะครับสามารถเก็บได้ฟรีๆแต่มันมีลำหนึ่งนะที่แบบอะไรนะลำของ เป็นของ Monster Box คืออันที่สองอันที่สองนะครับสามารถไปหาได้จากด่านนะครับด่านอีเวนต์เดี๋ยวผมพาไปดูกันเลย นี่นะครับด่านอีเวนต์ นี่หาได้จาก บี สอง ใช่ไหม ถ้าที่ผมจำไม่ผิดอ่ะ คือด่าน บี สอง เอ้ย บี สาม บี สาม ขอโทษ ขอโทษ ผมหมายถึง บี สาม พูดผิด บี สอง มันป้าสิ เราเห็นนะครับ บี สาม ก็แน่นอนว่ามันสามารถมีให้รับแท่งนะ ก็คือเราต้องเล่นไปถึงสุดท้ายแล้วมั้ง แล้วถึงจะได้แท่งมา เออ แล้วแบบให้คุณได้รู้ว่า เอ้ย คุณได้แท่งมาแล้ว คุณได้ครอบครองมันช่วยโลกเป็นดีไว้อย่างเงี้ย <laughs> ไม่ใช่ละ โอเค แน่นอนว่า เดี๋ยวเราจะพาไปดูแต่ละอันก่อนนะ คืออย่าเพิ่งนะ เรายังยังไม่เล่นตอนนี้นะ ขอแบบค่อยๆพาไล่ดูไปก่อนว่ามันมีอะไรมั่ง มี skin นะแน่นอน skin มันก็เย้ายวนอยู่แล้ว ไม่ต้องพูดหรอก <laughs> มันก็จะมีอันนี้นะครับ ก็สามารถทำได้แล้วก็รับอะไรต่างๆ อันนี้ก็ที่จริงมันมีให้ไปเล่นอยู่นะแป๊บนึง เนี่ยเดี๋ยวผมพาไปเล่นเลยแป๊บนึง เอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆทีละขั้นตอน ยังยังยังเดี๋ยวผมก็ค่อยๆพาเข้าไปดูนะ ถ้ากดเข้าไปเลยก็ได้นะอย่างเงี้ย แต่มันจะเป็น เนี่ย ถ้ากดเข้ามาจะเป็นอย่างเงี้ย ขอโทษนะ <laughs> ผมสับสน ต้องกดเข้ามาที่อันที่สาม เนี่ย อีเวนต์ มันก็จะมีอะไรต่างๆนะครับ ก็สมกับที่เป็น เอ่อ แบบส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ <coughs> ตายเถอะ เราสามารถจุดพลุได้ด้วยนะ นี่ อย่างสวยงาม แจ๋ว อันนี้เอาไปอัพได้ แต่ผมอัพผมรู้เลยว่าจะเป็นยังไง ขอ skip <laughs> ขอโทษ ไม่อยาก skip เลย เจ้า skip ลงไปแล้ว บักตอ เมื่อไหร่จะได้สุ่ม สามารถกอกอไปดูตอนที่ผมสุ่มได้เลยนะ อันนี้ผมอธิบายไปเรื่อยนะ <laughs> ผมรู้ว่าใครๆหลายคนก็น่าจะกอแหละ คงไม่เดี๋ยวดูถึงตอนนี้หรอก เดี๋ยวผมรับก่อนแป๊บหนึ่ง ของแบบนี้มันต้องรับ ของมันต้องมี <laughs> ของมันต้องมี โอเคเราก็ไม่น่าจะมี เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีมีมีผมเข้ามาที่ ไอ้ไม่ skin มันผสมอะ เราไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรพวกนี้มากเท่าไหร่เลย เราแบบกำลังแบบ ฉันอยู่ในระดับ noob มาก อันนี้นะครับก็สามารถที่จะอะไรนะ เหมือนแบบเราเอาตัวละครเนี่ยมาแปะได้ แต่มันจะมีให้เลือกอยู่นะ แล้วเราก็มาแบบ อ่า ผมจะเรียกไงดีนะ <laughs> เรียกไม่ถูก อันนี้นะครับก็จะเป็นกิจกรรมให้เล่นนะครับ ก็สามารถเล่นกันได้ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูเลยมันเป็นยังไง นี่นะครับก็แบบกดชาร์จนะครับ แล้วก็ปาตัวละครของคุณสไลด์เพื่อปลดล็อก อ้าว อะไรวะไม่โดน <laughs> ไม่นะแมวมีกล้าม นายเกเรมากรู้เปล่า เกเร อ้าว <laughs> จะคว้างโดนตัวละคร เอ้ย จะคว้างโดนไอ้ไก่นั่น Fire King ไม่ เรากะไม่ถูกเลยครับ เย้ คุณได้สถิติใหม่ สี่พัน เนี่ย <laughs> น่าดีใจมาก <laughs> เหมือนรู้แม่งโคตรทารุณเลย โหดร้ายทารุณ โอเคครับท่านผู้ชม มันได้เวลาแล้วนะครับ ที่เราจะต้องสุ่มเรือหลุด UR แล้ว นี่นะครับ เราก็พร้อมแล้วนะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะ นี่ไม่เกี่ยว เดี๋ยวผมไปกดรับก่อน เป็นแบบผมสุ่มเอาไว้เล่นๆเฉยๆผมขอข้าม ผมขอข้าม ผมจะทำการขายพวกคุณทิ้งให้หมดเลย ไปเลยนะ ผมไล่คุณออก ผมไม่ออก ออกแล้วเด็ก อ้าว ต้องปรากฏใหม่อีกแล้ว เดี๋ยวหนึ่ง ไปเลยนะ ไปเลย อืม ไม่ ตัวละครโดนย่อยแล้ว ต่อ นายแม่งฆาตกรไม่ใช่ใจเย็น โอเคนะครับ จาก สามร้อยสี่สิบ เราพร้อมแล้วครับท่านผู้ชม เราพร้อมที่จะ เราพร้อมที่จะสุ่มแล้วนะครับ อ่าแล้วนะครับ เริ่มเลย ที ทู วัน go เดี๋ยวผมต้องแป๊บนึงนะ ผมต้องมาเปิดเพลงฮึกเหิมก่อน <laughs> เอาใหม่ หวังว่าคงไม่โดนลิขสิทธิ์นะ เดี๋ยว ดังจัง <laughs> เฮ้ยโฮ้ยโหซุ่ม โว้ย ซุ่ม เฮ้ย เย้เฮ้ยอุ้ยโอ้โอ้ ไปเลย ซุ่ม เจ๊ ออก ออกมา เออ เกิดแดก ไม่ ฉันไม่เอาสีเทา เย่ แม่งออกมารัวๆเลย I suppose this horse is I ไม่ มาได้ยังไงเนี่ย ผมสุ่มตู้เยอรมันนะ คุณมาได้ยังไงกัน เดี๋ยวก่อน ไม่ มาถึงก็เกลือแดกเลย เอ้ย อะไรนะ เอลบี เอ่อ เอลเบ <laughs> ถูกปะวะ บอเอลเบ ถูกแล้ว โอเค ล็อกไว้ตัวแรกก่อนเลยนะครับ ไอ้แม่ง นึกว่าจะเกลือแล้วตัวแรก ไม่ มันออกมาตัวหนึ่งยังดี จัดไปอีก ยี่สิบคิว โอเค เบริกัน ตึ๊ด ตึ๊ด ตึง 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 นึสเฮ มาไร เย้ ซุ่ม yes ฟินส์อดัมเบิร์ส ได้มาแล้ว ไม่เหลือเต็ม แป๊บหนึ่ง ย่อย ย่อยก่อน โอ้ย ไม่เบอร์ ไอ้เหี้ยแม่ง เกลือแดก เดี๋ยว เดี๋ยว นี่เพื่อ ยู เอส เอ เราจะต้องทำ ซุ่ม ซุ่ม เฮ้ย ดึง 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 โอ้สไฮเดส กูร้องไม่เป็นหรอก โอเค มาดูสิ โดสออสกัส เกลือแดก ไม่สมแมง เฮ้ย ท่อนฮุบท่อนฮุบ ตืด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 เป็นอะไร กูร้องเสียไปแล้ว หกสิบคิว รวมที่เราสุ่มอันนี้ด้วย ออสกัส เมริกัน ได้มา เราเหลืออีกสองลำนะ ในตู้เนี่ย ดัสโซเวียตนัดเอมาไร เร็ว เรา ยูอาร์ไม่เอา อยากได้ยูอาร์ ยูอาร์ออกมาเดี๋ยวนี้เลย ออกมา ไม่ออกมา <laughs> ผมนี่ย่อยตัวทิ้งรัวๆเลยครับ <laughs> ดึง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 โซ ไอเดสหูร้องผิดท่อน <laughs> โอเคแปดสิบคิวละ ซุ่มซุ่มจงออกออกมาเดี๋ยวนี้ออกมาเดี๋ยวนี้ ออกมาออกออกให้ผม
あなただったのね、
แป๊บหนึ่งเปลี่ยนเพลงก่อน
指揮官。私、エレバス。遥か遠い暗黒の世界から、
เปลี่ยนนะ ติดติด
あなたの呼び声を聞いてやってきたの。
ท่อนต่อไปเป็นท่อนแรป ตึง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 โอ้ไม่ <laughs> นั่นไม่เอาไม่เอาอยากได้ UR เอ้ย อยากได้ UR เฮ้ยมันปนกันชิบหาย โดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยโดนลิขสิทธิ์ไหมน่าไม่น่าโดนมั้ง ถ้าโดนก็คือช่องผม <laughs> ติดลิขสิทธิ์แค่นั้นเอง <laughs> ไอ้เหี้ยพูดไม่จริงจังเลย แต่รอบที่แล้วเนี่ย แปดสิบอ่ะนี่หลักร้อยแล้วแป๊บนึงผมไปเอาย่อยตัวทิ้งก่อน เย่ระหว่างนี้ก็ฟังไป ตึงดึงดึงเฮ้ย มันต้องได้ท่อนฮุกตืด ตืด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  เย่เฮ้ย ตืดตืด แปดสิบแล้วใช่ไหม จัดไปอีกกลายเป็นร้อยโล <laughs> แม่งไม่ออกเลยร้อยโลแล้ว ร้อยโลแล้วบังเกิดทีบังเกิดออกมาเถอะ ออกมามันก็เปิดเพลงเมื่อกี้อย่ายอมติดลิขสิทธิ์ <laughs> เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้าออกมาออก UR มันขาดอีกตั้งสองตัวนะเว้ย อีกสองตัวอีกสองตัวเท่านั้น มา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 แค่สองตัว ไม่ใช่หูเธอออกมาได้ยังไงกันเนี่ยหู <laughs> ไม่ ออกมาผิดจังหวะมากเลย โอเคเราย่อยตัวทิ้งอีกแล้วนะครับ <laughs> แม่งเอ้ยเบลิกัน ร้อยยี่สิบโล ออกไหม จะออกหรือไม่ออก ร้อยยี่สิบโลเนี่ย <laughs> ใช่ไหมท่านผู้ชม
カンさん。
ถูกปะ <laughs> ผม UR ต้องได้ UR ไม่ใช่ อาดัมเบิร์สเธอได้เราได้เธอไปแล้วนี่ไม่ใช่เหรอ ได้ใจเธอต่างหากเอ้ยเอาอีกไม่ใช่คนละเรื่องแล้ว เล่นแล้วไม่รู้เวลาเวลา <laughs> นี่กันเอเอดีกัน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  เฮ้ย ดึงดึงดึงเย้ มันเฮ้ยสนุกเฮ้ย อ่ะตั้งร้อยสี่สิบโล <laughs> ไม่ออกเหรอไม่ออกจริงๆอ่ะ ไม่ออกเลย ไม่เป็นไปไม่ได้ อ่า ไม่ใช่เรืออังกฤษอีกแล้วทำไมเรืออังกฤษออกบ่อยจังเลย <laughs> เป็นอะไรกับอังกฤษ ออกมาเถอะ UR เพื่อ UR เพื่อ UR ว่าไม่ออก UR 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 yes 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 เนี่ยไม่ มันมันมันยังไม่ออกมันจะเพิ่ง yes เพลงจบแล้ว เพลงจบแล้วจ้าเปิดเพลงนี้ก็ได้ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ <laughs> อ่ะเปิดนี้ก็ได้ แม่งไอ้มันใส่ อู้ แม่งเอ้ย ไม่ออก โอ้แย่จังเลย อู้ ทำไม ทำไม UR ไม่ออกล่ะ <laughs> เฮ้ยเศร้าใจ นี่มันร้อยหกสิบคิวแล้วนะ ฉันจะหมดตัวแล้ว ออกมาเถอะ ร้อยหกสิบคิวแล้ว มันจะเกลือแดกแล้ว แม่งเอ้ย เดี๋ยวมอส มอสเดอะบล็อกส์เดี๋ยวค่อยไปหาเอา <laughs> อ่านชื่อยากเหลือเกิน แม่งสามารถไปแลกในกิจกรรมได้นะ ร้อยหกสิบยังไม่ออกเลยครับท่านผู้ชม <laughs> ร้อยหกสิบยังไม่ออก ตัวละครบอกเจ้านะยังไม่มีแรงศรัทธาพอยังไงล่ะ เจ้าเลยยังไม่ได้ ไม่นะแรงศรัทธาของฉัน ฉันไม่มีแล้วอ่ะฉันหมดแรงศรัทธา ศรัทธาศรัทธาในเยอรมันสิต่อ ร้อยหกสิบกลายเป็น ร้อยแปดสิบ เกลือแดกไม่ยอมออก โอ้ย ร้อยหกสิบแล้วใช่ไหมเนี่ย หรือกดข้ามทีเดียวเลย ร้อยหกสิบแล้ว เกลือใช่ไหม ฉันจะเกลือใช่ไหม ฉันยังมีเงินอยู่ ไม่ทาคาโอหรือเปล่าวะ เฮ้ย อ่านผิดหรือเปล่าไม่รู้ จำไม่ได้เมื่อกี้ โอ้ย มันเกลือเด็ก โห แม่งเอ้ย อืม เกลือ เกลือ ฉันเกลืออีกแล้ว ร้อยหกสิบเหรอ ใช่ไหม อ่ะ ถูกแล้วมั้ง กลายเป็นร้อยแปดสิบ ถ้าผิดผมขออภัยนะ ผมลืม ไม่ออกจริงๆเหรอเนี่ย UR เนี่ย <laughs> ไม่ออกใช่ไหม ไม่ จะยอมหมดตัว จะออกไหม จะออกไหมดีๆร้อยแปดสิบร้อยแปดสิบ ไม่ออก ว่าไม่ออก ร้อยแปดสิบ โคตรข้ามรอเลย โอ้โหโคตรเกลือเลย ข้าวเถอะ โอ้โห แม่ง โคตรเกลือ ไม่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 ยังมีแรงศรัทธาอยู่ ยังยัง ร้อยแปดสิบกลายเป็น สองร้อยโอ้ยสองร้อยเร็วเอ้ยยังไม่ออกเลยเนี่ยสองร้อยนะ เฮ้ย จะทำร้ายจิตใจไปถึงไหนวะเนี่ย ไม่ออกมาเธอยูอาร์ เธออยู่ไหน ไปซ่อนอยู่ตรงไหนของของตู้เนี่ย โนกา ไม่ ออกแต่ซ้ำ เดี๋ยวปิดเพลงแม่งเลย <laughs> รอจบเพลงก่อน <laughs> ผมไม่รู้ว่าท่านผู้ชมชอบหรือเปล่า แต่เราเปิดไปแล้ว <laughs> โอ้ย สองร้อยสี่สิบคิวแล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้ย เกลือแดก นางไม่ยอมออก นางคงไม่อยากอยู่กับฉัน ไม่ ฉันต้องยอมเหรอเนี่ย ไม่ มันเป็นไปไม่ได้ ไม่ ฉันจะกดข้าม เฮ้ย มันไม่ออกจริงนะเนี่ย เฮ้ย หรือว่าฉันจะไม่คู่ควรกับ UR ของกิจกรรมครั้งนี้ ทำไม เออ ไม่ กูตายแน่ๆเลย ร้อย สองร้อยหกสิบ โอ้โห เศร้าใจ ออกเถอะ โอ้โห ออกมาแต่ละอัน แทบน้ำตาไหล โอ้ย เกลือแดก อืม ผมจะหมดตัวแล้วท่านผู้ชม ผมจะหมดตัวแล้วท่านผู้ชม อืม กูปิดเพลงนี่ไหม เดี๋ยว เพลงยังไม่จบ เพลงยังไม่จบ แป๊บนึง กลายเป็นร้อยหก สองร้อยหกสิบ สองร้อยแปดสิบ สองร้อยแปดสิบมันนะเนี่ย ไม่คิดจะให้ผมเลยเหรอ สองร้อยแปดสิบนะ สองร้อยแปดสิบนะ ให้ผมเถอะ
お前が指揮。
ใช่ปะ สองร้อยแปดสิบ
あのバカな。
ไม่
あんたが指揮官か？
ปิดเพลงแม่ง <laughs> ปิดเพลงแม่งเลย
お姉さん欲しいって顔してるわね。
หวั่นไส้ละ ฉัน ฉันไม่คู่ควร
君はこの
จริงๆด้วย มันไม่ออกให้ฉัน ไม่ออกซ้ำมาให้ตูแทน โคตรน่าดีใจ <laughs> ดีใจก็เฮีย สองร้อยนั้นเท่าไหร่นะนะ ผมลืมเมื่อกี้ สองร้อย กูลืมเลย <laughs> กูลืมเลย ตีง่ายสองร้อยแปดสิบแล้วกันใช่ไหม ใช่ไหมท่านผู้ชม ผมมาไปสองร้อยแปดสิบใช่ไหม ผมลืม ปิดเพลงไปปึ๊กลืมเลย แม่งเลย ผม <laughs> มันไม่ยอมออกจริงๆเหรอเนี่ย สงสัยผมคงไม่คู่ควรจริงๆท่านผู้ชม แต่ผมจะไม่ยอมครับ ผมใกล้หมดตัวแล้ว ผมไม่หมดตัวแล้ว หมดตัวเลยอะ จะออกไหม <laughs> สองร้อยแปดสิบ สองร้อย
あんたが指揮官か。
เอ้ย กลายเป็นสามร้อยแล้วมั้งเนี่ย
少年。
สามร้อยมั้งใช่ไหม
ん？
ถ้าหมดตัวปึ๊กเราไม่ออกเราไม่รู้จะพูดไงนะ ก็ ก็ถือว่าอะไรนะ ตู้ไม่ให้เราจริงๆ
そなたが
ตู้บอกแกไม่มีสิทธิ์ แกไม่มีสิทธิ์ ไม่ จบแล้วชีวิตฉัน มันเกลือเด็ก เราขายตัวซ้ำไม่ใช่เพราะอะไรนะ ผมมีปูลินอยู่ ปูลินสีม่วง ผมเลยแบบไม่ต้องแบบอะไรมาก แต่ว่า มันเกลือมากๆเลย ผมเกลือจริงๆ หืมหืมมันไส้แตะตัวละครแม่งเลย ฉันเกลือมากเกลือจริงๆใกล้หมดตัวนะ หรือว่าต้องพูดเลยเนี่ยฮะ สรรเสริญเยอรมัน ว้าวเย่ออกมาเถอะ มันออกยากออกเย็นขนาดนั้นเลยเหรอทำไมเห็นเขาสุ่มกันแป๊บเดียวรอบเดียวกันได้กันวะทำไมเห็นในกลุ่มแม่งสุ่มกันได้แล้วทำไมตัวสุ่มไม่ได้วันนี้ ไม่ฟิสอดัมเบิร์ดฟินอดัมเบิร์ด ยี่สิบคิวสุดท้ายของฉัน มันใกล้จบลงแล้ว ฉันใกล้หมดความหวังแล้ว <laughs> มันจบแล้วท่านผู้ชม ผมเหลือแค่ ก้อนคิ้วอันเล็กน้อยของผมแล้ว เงินไม่พอด้วยไปกู้รัฐบาลแบบ <laughs> เอ้ยเดี๋ยวกู้นี้ได้นี่วะ แม่งเลย เอาจริงๆดิ ไม่พอจริงดิ เอา ออกมาเถอะ ออกมาเถอะไม่ อย่าทำร้ายผม ยู อาร์ มันออกยากขนาดนั้นเลยเหรอ
はよ。
มันออกมันจะออกยากออกขนาด <laughs> โอ้ยแม่งเอ้ยโคตรออกยากเลย โอ้ยหมดไปแล้ว
なんか変わった気がする。
สองร้อยไอ้สามร้อยปะ
あれ、
สองร้อยสามร้อยวะเนี่ย
変わったの。
มีจากสามร้อยสี่สิบ กลายเป็นใช่ไหม <laughs> แม่งจะหมดไม่หมดตัวไอ้เหี้ยหมดตัวจริงๆแม่งไม่ออกไอ้ <laughs> ดวงซวยหรือไงวะวันนี้ ไม่เป็นไรครับท่านผู้ชม ไม่เป็นไรก็เหี้ยแล้วเป็นดิ <laughs> แม่งไม่ออกไอ้เหี้ย ไม่ออกใช่ไหมหืม ยู อาร์ มันออกยากขนาดนี้เหรอเนี่ย ไม่น่าเชื่อเลยรอบนี้ฉันจะไม่ออก อืม ไม่ยอม เดี๋ยวกดรับทั้งหมดก่อน <laughs> คุณตองไว้ ไอ้คิ้วเราไม่มีเนี่ยอะ อะ มีห้าก้อน <laughs> โอ้ยต่อ <laughs> นายเก็บไว้เถอะเชื่อนะ คิ้วไม่ คิ้วนายมีค่ามากเลยเว้ย นายเอาคิ้วไปเถอะเอาก้อนปัญญานี้ไป ฉัน ไม่มีตังค์ หมดแล้ว สุ่มได้แค่สองก้อนเท่านั้น กล่องปัญญาลูกพ่อ มึงแม่งไม่ช่วยกูเลย <laughs> มันบอกไม่ผิดไม่ผิดผมไม่รู้ไม่รู้โอ้โหนี่ก็ออกมาจังเลย
始めます。
มันจบแล้วครับท่านผู้ชม ผมเหลือหนึ่งคิวจากสามร้อยสี่สิบ ไอ้เหี้ย อยู่อาไม่ออกอ่าหมดตัว ฉันหมดคิวแล้ว หมดคิวเลย อ่ารอบนี้เป็นรอบที่เกลือมากๆ เกลือสำหรับผมจริงๆ แล้วผมก็หมดกล่องปัญญาแล้วด้วย <laughs> หมดทั้งปัญญาหมดทั้งเงินก็หมดปัญญาก็หมด เขาเรียกว่าคิวดีกว่า <laughs> แต่เรือ UR ก็ไม่ยอมออกมานะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจกับคุณด้วย กูเนี่ยแหละ ไม่ใช่ใครหรอก กูเนี่ยแหละ <laughs> ไม่เรือไม่ออก <laughs> เมื่อไม่ออก ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า <laughs> แม่งเอ้ยทำไมเรือไม่ออกวะ เนี่ยมันก็แค่อีกนิดเดียวเองอ่ะ หรือว่าคือมันต้องออกตอนที่ตูไม่อัดคลิปแล้วไปสุ่มได้อีกทีหนึ่ง <laughs> ใช่ไหม แต่ผมต้องยอมมันแหละท่านผู้ชม คือมันไม่ยอม ก็คือถ้าไม่ให้จริงๆเราก็ต้องยอมรับแล้วครับ ผมเสียใจ <laughs> เสียใจ ผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ไอ้คลิปนี้แม่งเกลือจริงๆเว้ย แม่งไม่ออก UR นางไม่อยากออกมาไงล่ะ เจ้าไม่คู่ควรพอ ผมรู้ว่าใครหลายๆคนก็น่าจะดูไปถึงท้ายคลิป แต่ไม่เป็นไร ผมก็จะพูดอยู่ดี <laughs> บรรดาเศร้ามากท่านผู้ชม ทำไมคนที่เข้าในเฟซเขาออกกันในแป๊บเดียววะ ทำไมเราไม่เห็นออกกันเลย
出迎えてまいります。
เราแม่ง
いい報酬がありますように。
ทำไมเขาออกกันไปยี่สิบโล สี่สิบโล หกสิบโล มันออกง่ายจัง แต่พอมาเรา แม่งสุ่มไปร้อยเจ็ด สุ่มไปกี่ครั้งมะ โอ้โห แม่ง ร้อยเจ็ดสิบสองครั้งปะ ใช่ไหม ผมดูผิดปะ ยังไงก็เถอะ <laughs> ไปร้อยปะ ไม่รู้ดิ ผมสุ่มไปกี่รอบยังไม่รู้เลย แต่รู้หมดไปสามร้อยสี่สิบอะ แล้วก็เพิ่มอีกห้าคิว เอ้ย เพิ่มอีกสี่ไป ร้อย ร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบสี่ปะ ใช่ปะ <laughs> ถูกปะ ไม่รู้ รู้อย่างเดียวคือเกลือ กูเศร้าใจ แค่เรือลำเดียวเอ้ย UR ต่อไป UR ไม่ออกวะ รอบนี้ UR ออกยากมากเลยท่านผู้ชม ผมไม่อยากจะเชื่อเลยนะ จริงๆ คือน่าจะเป็นเกลือสุดๆในรอบรอบของผมมากเลยเนี่ย <laughs> เกลือ UR แม่งไม่ออก ไอ้เหี้ย ผมว่าต้องยอมแพ้ละ แล้วก็ปล่อยไปครับ เพราะว่าผมหมดตัวละจะเอาอะไรมากอะผมหมดแล้ว <laughs> ผมหมดแค่นี้แหละ ผมไม่มีแล้ว หมดตัวแล้ว <laughs> สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมรู้สึกเสียใจมาก เพราะว่าแม่งไม่ออก UR แม่งไม่ออก UR แต่มาเอาอย่างอื่นมาก็ไม่เป็นไร ส่วนตัวละครอะไรนะ อีกตัวละครหนึ่งที่อยู่ในตู้ Moss the Box ผมอ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ก็เดี๋ยวไปแลกในกิจกรรมของในร้านค้าเอาแล้วกัน แต่เรือ UR ไม่ออกเนี่ย ผมไม่เข้าใจจริงๆนะ มัน เอ๊ะ ผม
委託が完了しました。
ผมผิดอะไรหรือเปล่า ทำไมอยู่ๆไม่ออก
出迎えてまいります。
จบแล้ว
いい報酬がありますように。
มันจบแล้วเออ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ กูเกลือแดก ไอ้เหี้ย